สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะพบกันในคลิปวิดีโอที่สี่นะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะระบบนิเวศคลิปวิดีโอนี้หัวข้อเรื่องก็เห็นกันอยู่เนาะโซ่อาหารกับห่วงเออโซ่อาหารกับสายใยอาหารนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงโซ่อาหารก่อนโซ่อาหารภาษาอังกฤษก็คือ food chain food chain food คืออาหาร chain ก็คือห่วงโซ่นะคะ food chain โซ่อาหาร โซ่อาหารคือการกินต่อกันเป็นทอดๆค่ะอ่ะกินต่อกันเป็นทอดๆกินต่อกันเป็นทอดๆซึ่งการกินต่อกันเป็นทอดๆนี้นั้นก็จะเป็นการถ่ายทอดพลังงานไปในตัวอ่าการกินต่อกันเป็นทอดๆมันก็ถ่ายทอดพลังงานไปในตัวแหละโดยเริ่มจากผู้ผลิตนะคะผู้ผลิตนั่นก็คือต้นพืชนะคะผู้ผลิตเป็นพืชนะคะแล้วก็ใช้พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ในการสร้างอาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตแล้วทีนี้นอกจากมีผู้ผลิตแล้วอะค่ะมันก็ยังมีผู้บริโภคนะคะนั่นคือผู้กินก็จะมีผู้กินคนที่หนึ่งคนที่สองคนกินคนสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองอันดับที่สามก็คือถูกกินกันต่อไปเรื่อยๆซึ่งการกินต่อกันไปเรื่อยๆนี้มันก็จะถ่ายทอดพลังงานไปด้วยแล้วเวลาการเขียนห่วงโซ่อาหารนะคะเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นลูกศรเห็นไหมคะหัวลูกศรเนี่ยจะชี้ไปทางผู้กินหรือผู้ล่านะคะเห็นไหมหัวลูกศรจะชี้ไปที่ผู้ที่กินหัวลูกศรจะชี้ไปที่ผู้ที่กินจากภาพนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าหนอนมันกินใบไม้ใช่ไหมเนี่ยหนอนกินใบไม้ลูกศรก็เลยชี้ไปที่หนอนนกกินหนอนลูกศรชี้นกงูกินนกลูกศรชี้ไปที่งูซึ่งใบไม้ก็คือผู้ผลิตหนอนก็คือผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งนกคือคนกินคนที่สองเลยเรียกผู้บริโภคอันดับที่สองและงูเป็นคนกินคนสุดท้ายก็เลยเรียกผู้บริโภคลำดับสูงสุดนะคะทีนี้มาดูพีระมิดโซ่อาหารก็คือพลังงานในโมเลกุลของสารเนี่ยเวลาที่กินนะมันจะถ่ายทอดจากผู้ผลิตลำดับต่างๆแหละจนไปถึงผู้ย่อยสลายนะคะโดยที่การถ่ายทอดนั้นเนี่ยพบว่ามันมีค่าพลังงานลดลงตามลำดับลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเนื่องจากว่ามันลดได้ยังไงล่ะมันกินต่อกันแล้วพลังงานลดลงได้ไงก็เนื่องจากว่าพลังงานบางส่วนเนี่ยถูกใช้ในในการผลิตพลังงานให้แก่ร่างกายนะคะในกระบวนการหายใจแล้วอีกส่วนหนึ่งก็สูญเสียไปในรูปของพลังงานความร้อน ดังนั้นเนี่ยการถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหารน่ะมันมีความยาวที่จำกัดค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยการถ่ายทอดพลังงานในโซ่อาหารนะมันก็จะสิ้นสุดที่ผู้บริโภคลำดับสี่ลำดับห้า ทีนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในแง่ของการ กินเป็นทอดๆนะคะ ซึ่งเราก็เขียนในรูปของโซ่อาหารไปแล้ว หรือจะนำเสนอในรูปของพีระมิดฐานกว้างแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่ง พีระมิดแบบที่หนึ่งเราจะมาพูดถึงพีระมิดของจำนวน Pyramid of Number เป็นพีระมิดจำนวน พีระมิด จำนวน อ่ะ พีระมิดจำนวน เราเห็นอะไร เราดูที่พีระมิดนะคะ ฐานของพีระมิด สีน้ำเงินเข้มอะค่ะ จะหมายถึงผู้ผลิต ผู้ผลิตก็คือใบไม้นะคะ แล้วผู้ที่กินต่อมานั่นคือหนอน หนอนถูกเรียกว่าเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง และนกเป็นผู้กินต่อมาเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง และงูเป็นคนกินคนสุดท้าย นั่นคือผู้บริโภคอันดับที่สาม พีระมิดนี้บอกอะไรเรา พีระมิดนี้บอกเราถึงจำนวนของสิ่งมีชีวิต ผู้ผลิตจะมีจำนวนที่มากที่สุดเสมอ นี่ไงคะ ใบไม้เป็นผู้ผลิต จำนวนของมันมากก็ก็จะทำให้ฐานของพีระมิดนั้นกว้าง หนอนมีจำนวนที่ลดลงมา ก็เลย มีพื้นที่ของพีระมิดแคบลง ผู้บริโภคอันดับที่สอง นก ก็เลยมีพื้นที่ที่แคบลง และงูมีจำนวนที่น้อยที่สุด ก็คือผู้บริโภคอันดับที่สาม ก็จะสรุปได้ว่า จำนวนจะลดลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมผู้ผลิตมีจำนวนที่ทำไม จำนวนมากที่สุด รองลงมาก็คือผู้บริโภคลำดับถัดๆๆไป จำนวนมากที่สุด อ่ะ ต่อมาพีระมิดแบบที่สอง พีระมิดจำนวนพูดถึงไปแล้ว ต่อไปเป็นพีระมิดมวล พีระมิดของมวลสิ่งมีชีวิต Pyramid of Biomass พีระมิดมวลของสิ่งมีชีวิตนะคะ เขาบอกว่า เวลาเราศึกษา พีระมิดจำนวนฐานกว้างเนี่ย มันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้ พีระมิดแบบที่หนึ่งอะค่ะ อาจมีความคลาดเคลื่อน เราก็เลย นักนิเวศวิทยาเนี่ยที่เป็นผู้ศึกษาที่เกี่ยวกับระบบนิเวศเนี่ยก็เลยเสนอรูปแบบของพีระมิดมาใหม่นะคะ ในพีระมิดที่มีรูปแบบว่าพีระมิดมวลของสิ่งมีชีวิต Pyramid of Biomass นะคะ โดยที่เขาเนี่ยจะใช้มวลทั้งหมดของ สิ่งมีชีวิตแต่ละลำดับเนี่ยแทนการนับจำนวน เพื่อที่จะให้ข้อมูลที่มันถูกต้องตามความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น สรุปว่า พูดง่ายๆ มันคือแบบเดียวกันนั่นแหละค่ะ คล้ายๆกัน ไอแบบที่หนึ่งมันนับเป็นจำนวนเป็นตัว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  แต่พีระมิดแบบที่สองมันเอาไอตัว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 เนี่ยมาวัดเป็นมวล หรือน้ำหนักเนี่ยพูดง่ายๆ วัดเป็นมวลสุทธิของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดแทน เพื่อให้ข้อมูลที่มันทำไมแม่นยำ ตามความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น ผู้ผลิตเยอะที่สุดเหมือนเดิม แปดร้อยเก้า กรัมต่อตารางเมตร ผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งก็ลดลงมาเหมือนเดิม สามสิบเจ็ด กรัมต่อตารางเมตร ผู้บริโภคอันดับที่สอง สิบเอ็ด กรัมต่อตารางเมตร ผู้บริโภคอันดับที่สาม หนึ่งจุดห้า กรัมต่อตารางเมตร เห็นไหมคะว่า จำนวนที่มีมากมวลที่มีมากที่สุดก็คือผู้ผลิตลดหลั่นลงมาคือผู้บริโภคลำดับถัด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 ไป และแบบที่สามค่ะ นั่นคือพีระมิดพลังงาน พีระมิด พลังงาน พีระมิดพลังงานของสิ่งมีชีวิตฮะมันก็คือการถ่ายทอดพลังงานในพีระมิดจำนวนแล้วก็พีระมิดมวลนี่แหละ มันคือการถ่ายทอดพลังงานนะคะ ซึ่งจำนวนและมวลของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ละในช่วงเวลาใช่ไหม ซึ่งอัตราการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ทำไมแตกต่างกัน แล้วพลังงานในปริมาณมากก็จะสูญหายไปในสิ่งแวดล้อมในรูปของความร้อนขณะหายใจเนี่ยค่ะ หรือว่า บางส่วนก็ กลายเป็น ของเหลือเป็นกากอาหารไป เนาะ พลังงานสูญเสียที่สูญเสียไปก็จะสูญเสียในรูปความร้อนขณะหายใจกับ ของเหลือหรือกากอาหาร นั่นเอง คือซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะไม่สามารถถ่ายทอดไปได้ใช่ไหมคะ ก็จะถ่ายทอดไปได้เฉพาะพลังงานบางส่วนนะคะ ก็เลยมีผู้เสนอ แนวคิดออกมาเป็นพีระมิดพลังงานของสิ่งมีชีวิต ก็คือ Pyramid of Energy Energy ก็คือพลังงานนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่า อ่ะ มาสังเกตกันนะ ในผู้ผลิตนะคะ มีพลังงานอยู่ หนึ่งหมื่น กิโลจูลใช่ไหมคะ ผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง หนึ่งพัน กิโลจูล ผู้บริโภคอันดับที่สอง หนึ่งร้อย กิโลจูล และผู้บริโภคอันดับที่สามคือ สิบ กิโลจูล เราเห็นอะไร เราเห็นชุดตัวเลขไหมคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ มันมีความสัมพันธ์ยังไงกันคะ ตัวเลขนี้ ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าการที่จะ ส่งต่อพลังงานจากผู้ผลิตไปผู้บริโภคอันดับถัดไปเนี่ย มันลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหม จาก หนึ่งหมื่น ไป หนึ่งพัน ตัดศูนย์ออกหนึ่งตัว ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า มันลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจาก หนึ่งหมื่น ไป หนึ่งร้อย ก็ลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน จาก หนึ่งร้อย ไป สิบ ก็ลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน สรุปได้ว่าการถ่ายทอดพลังงานเนี่ยจะมีพลังงานลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อพลังงานส่งต่อจากผู้ผลิตไปผู้บริโภคลำดับถัดๆไป เขาเรียกว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ten percent law ก็คือกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ten percent law ten percent law law คือกฎ ten percent law กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการถ่ายทอดพลังงานลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูต่อ เราพูดถึงโซ่อาหารไปแล้ว เราพูดถึงสายใยอาหารกันบ้าง สายใยอาหารก็คือความสัมพันธ์ของโซ่อาหารนั่นแหละ ก็คือเอาโซ่อาหารหลายๆอันมาสัมพันธ์กันให้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อ่ะ นี่ไงคะ โซ่อาหารที่หนึ่ง มีหญ้า มีกระต่าย มีเหยี่ยว โซ่อาหารที่สองคือมีหญ้าตั๊กแตนกบเหยี่ยว เราก็เอาทั้งสองโซ่อาหารนะคะ มาเขียนรวมกัน เออ มาสัมพันธ์กันในรูปของสายใยอาหาร เราก็จะเห็นว่าหญ้าเนี่ยถูกตั๊กแตนกิน ถูกกระต่ายกิน เหมือนทั้งสองอันนี้เลยไหม เหมือน แล้วตั๊กแตนถูกกบกินใช่ไหม ใช่ แล้วกบกินเหยี่ยวใช่ไหม ใช่ แล้วกระต่าย เอ้ย แล้วเหยี่ยวกินกบใช่ไหม ใช่ แล้วเหยี่ยวกินกระต่ายใช่ไหม ใช่ นี่ไงคะ เอาหนึ่งกับสองมา mix รวมกัน เรียกสายใยอาหาร สรุปโซ่อาหารคือการเอาสายใยอาหารหลายๆสาย เอา เอาใหม่ สายใยอาหารคือการเอาโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารในธรรมชาติเนี่ย มาเขียนให้สัมพันธ์กันในรูปของสายใยอาหาร ทีนี้นอกจากมีผู้ผลิตผู้บริโภคแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกพวกหนึ่งค่ะ ที่ไม่ใช่ผู้ผลิตกับผู้บริโภค นั่นคือผู้ย่อยสลาย อ่า ผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารนะคะ ก็คือพวกเห็ดราจุลินทรีย์นะคะ เป็นผู้ย่อยอินทรีย์สารต่างๆนะคะ ที่ทำให้พืชสัตว์เนี่ยที่ตายจากการเน่าเปื่อยเนี่ยกลายเป็นธาตุอาหารกลับลงสู่ดินสู่น้ำอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะว่าผู้ผลิตถ้าตาย ผู้บริโภคถ้าตาย ถ้าตาย มันจะถูกผู้ย่อยสลายอินทรีย์สารเนี่ยค่ะ เปลี่ยนซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยของมันให้กลายเป็นธาตุอาหารกลับสู่ดินกลับสู่น้ำอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่ผู้ผลิตจะได้นำมาใช้ประโยชน์ในการสร้างอาหารถัดไป โอ้โห สุดยอดเลย ระบบนิเวศของเรานะคะ โซ่อาหารสายใยอาหารมีความสัมพันธ์กันที่ทำไมน่าสนใจมากๆเลย อ่ะ ทบทวน สัญลักษณ์ ของโซ่อาหารหัวลูกศรจะชี้ไปที่ผู้บริโภคเสมอนะคะ หัวลูกศรชี้ไปที่ผู้บริโภคเสมอ และจำนวนหรือมวลทั้งจำนวนและมวลในโซ่อาหารเนี่ยผู้ผลิตจะมีจำนวนที่มากที่สุด และผู้บริโภคลำดับถัดๆไปก็จะมีจำนวนน้อยลดหลั่นลงไป ซึ่งพลังงานก็เช่นกัน พลังงานที่ผู้ผลิตจะมีมากที่สุด และลดลงไปทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้าย นอกจากนี้ นอกจากจะมีผู้ผลิต ผู้บริโภคแล้วยังมีใครอีกคะ ผู้ย่อยสลาย ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้ซากของสิ่งที่มีชีวิตที่ตายไปเนี่ยถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นธาตุอาหารอีกครั้งนะคะ นั่นคือผู้ย่อยสลายก็พวกเห็ดราจุลินทรีย์ต่างๆ และโซ่อาหารหลายๆโซ่มารวมกัน สามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งเรียกว่าสายใยอาหารนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอโซ่อาหารสายใยอาหารนี้นะ ก็มีความสำคัญกับการเรียนรู้ของเรื่องระบบนิเวศมากๆเลยแหละนะคะ ก็โจทย์ โอเน็ต ก็ชอบออกนะคะ เรื่องระบบนิเวศนะคะ เรื่องโซ่อาหารก็จะเจอกันบ่อยเนาะ ก็เราพอมีความรู้บ้างแล้วนะคะ ก็ทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อฝึกฝนวิทยายุทธของตนเองเนาะ จะได้ไปสู้กับข้อสอบต่างๆได้ ข้อสอบกลางภาคปลายภาคที่โรงเรียน หรือข้อสอบวัดผลต่างๆ โอเน็ต ต่างๆ เนาะก็ถ้าสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบ แล้วก็ฝากกดติดตาม channel ของคุณครูให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้โซ่อาหารสายอาหารคลิปที่สี่ก็จบลงเพียงเท่านี้พบกันในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ